อืม อืม โอ้ เป็นเท่านี้เนาะเนาะ เห็นไหมครับผม บุ้ยพี่น้องบุญ เป็นพันละวันเลยครับผม พูดนะ สวัสดีปีใหม่ครับผมพี่น้องครับ วันนี้กับพาพี่น้องออกมาหา ดักฮวกนะครับไม้เก่าๆเนี่ยแหละครับ เพราะว่าอุณหภูมิได้ครับผม เทิงแดดอุณหภูมิก็ลด น้ำแข็งก็ละลายแล้วครับเนี่ย สิมาใส่เบิ่งหวกว่ามันสิ มีตัวเขาบ่ครับผม โอ้นกเป็ดหลายหลายครับพี่น้องปุ่นนะ ปุ่นนะ ปุ่นนะ ห่วงว่ามันเป็ด วันนี้มาใส่ทั้งหมดก็หกหลังแล้วครับผม สิใส่ เนี่ยน้ำมันนี่มันนี่แหละครับเลาะปลาเนี่ยแหละครับมันนี่แหละ เดี๋ยวใส่ทั้งปลาไผ่เพียงเลยครับพี่น้อง ใส่ออกไปทั้งนอก แสงตะวันก็ริบรี่แล้ว เริ่มชีวิตขอบเขาแล้ว ลมก็เริ่มมาแล้ว มัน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  เอาครับนี่ก็ใส่แล้วพอดีแล้วเนาะครับเนาะ จังได๋ก็มื้ออื่นเช้าพุ่นล่ะครับเพิ่นมาลุ้นมาชนมากันไหมสิโชคสิหมานบ่ สิได้ตัวไปกินบ่ครับครับ มันก็หมู่บ้านฟาร์มงัวคือเก่าล่ะครับเป็นทางพุ่นน่ะ ปะปนกันไปอยู่น้ำไร่น้ำนาไป น้ำขางเขาไป โอ้ยก็ได้หมื้อนี้เนาะครับเนาะที่อยู่มื้อนี้ จกสาเลี้ยงปลาเลยครับนี่ พุ่นอีกน้องหนึ่งน้ำก็คือสิบ่แห้งปานใดดอก ตะเวนกำลังวิดขอบภูแล้ว ทั้งพุ่นก็เป็นโรงงานล่ะครับโรงโม่หินเนี่ยทั้งพุ่นก็เป็นนิคมนี่แหละครับอยู่ในซอกเขาพุ่น อยู่มะยมมะแยมไปหลายคักโรงงานนี่ครับผม นี่ฟ้าๆนี่ก็โรงงานล่ะครับนี่ โอ้ยอะไรแต่หมาเนาะครับเนาะ คันว่าย่านหมาเฮาสิพาพี่น้องมาหาขวดปลารดอยู่ครับน้ำคลองคลองเสีย นี่มันจะมีอยู่เป็นหอมสดครับผม คิดว่าต้องได้ตัวละ ไปครับเฮากลับห้องกลับห้องครับผมจังได้กับมือเอื้อนพุ่นละครับ มาลุ้นมาชมกันไหม ตอนนี้ก็เช้าแล้วแล้วเนาะครับเนาะ แต่ก็บ่เช้าดอกครับนี่ก็ เที่ยงแล้วล่ะครับนี่ก็ได้ ขันมาแต่เช้าก็บ่ได้หนาว อุณหภูมิก็ติดลบอีกแล้วล่ะครับเนี่ย โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวลงไปเบิ่งหลังแรกเลยเนาะครับเนาะ หลังสุดท้ายล่ะครับเป็นหลังแรกเลย เดี๋ยวสิจามออกไปล่ะครับเนี่ย หลังแรกสิแหกมานบ่ครับ จะได้ไป กินบ่ครับผม โอ้ก็เป็นฟองป๊อดป๊อดกันทั้งนั้นเนาะเนาะว่ามันสิมานอยู่บ่หรือจังใด สิมีตัวบ่ล่ะครับนี่ เป็นเด้สู้พี่น้องกันนะมีตัวบ่ หึ โอ้หมานด้วยครับหมานปุ่นปลาน้อยครับผม ปลาอย่างนี้บัวนี่ก็ได้ ผู้ใดอยู่ครับผมเนี่ย หลายหลังก็สิพ่อได้ มุกหมออยู่แล้วครับเนี่ยปลาอย่างนี้บัวหวกตัวหนึ่ง ปุ่น โอ้ ลมไหม้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย หนาวเย็นมือแสบมืออีกแล้ว หาอยู่หากินไปเนาะครับเนาะ กินแตะหมูตะไก่หลายกะเบื่อครับผม หาปลากินเนี่ย หากินในมือวันหยุดละครับไม่ก็ได้ ลุ้นกันครับหลังสอง เป็นวุ้นน้ำแข็งแล้วพี่น้องเนี่ยมันสีกมันสีแตกโอ้หลุดหลุด โอ้ตายแล้ว ไม่ได้การดอกพี่น้องฮะหลังสองเนี่ย เดี๋ยวไปหาใหม่มากระทุงกันครับผม ไปครับพี่น้อง <laughs> ได้มาแล้วโอ้โห เบิดมือว่านนี่คือดีๆอยู่ ว่าสิดึงขึ้นง่ายๆบ่แม่นเนาะครับเนาะ เออนี่เห็นบ่ครับนี่ โอ้ยว่าแต่สิดึงขึ้น มันบ่แม่น <laughs> จังสี่สิบบาทเสียขาดบ่เด้ครับจังสี่ก็ได้ เอาครับบัดทีนี้ <laughs> ลุ้นกันครับผม สิโศกสิมานบ่ โอ้มันก็ลมมาดีแท้เนาะเนาะ สิมีตัวบ่ครับ จะได้ไปกินบ่ครับสมกับอยากบ่ โอ้หักสำพี่น้องเอ้ย มุงราคาถือมันก็เป็นพ่อปานนี้ตัวนี้ มีบ่ครับ ราคาถือกับมานก็ได้ โอ้ผลครับพี่น้อง มีตัวครับผมมีตัวผล เดี๋ยวไปดูเบิ้งเทิงครับ นี่ครับพี่น้อง ยังดีที่มีตัวนะครับทั้งปลาทั้งหวก ตัวนะ ปุ่นครับ ตัวใหญ่ๆงามๆเลยมันดีขนาดนี้ครับย่ำเนี่ยหวก ปุ่นนะ โอ้ ที่อยากตัวนอกปากกาเนี่ยเนาะ ของแผง บ่แต่สีฟ้าเนาะครับเนาะ ยังยังดีที่มีตัวอยู่นะครับ เพราะคุ้มค่าอยู่ บัดมือว่านผัดดีๆน้ำใสจริงลิงฮอดกับบ่หนาวบัด เช้านี้ติ นี่แหละครับชั่วพริบตาขึ้นเดียว โอ้ ต่อไปสิได้ ร่มได้ร่มดีพี่น้องเอ้ยนี่แหละมันเป็นน้ำแข็งไว้ย้อนร่มนี่แหละครับเนี่ย ไปครับพี่น้องเฮา รุ่นหลังสองครับผม หลังสามว่าเป็นหลังสองหมดเด้ อึ๊บโอ้โห เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ว่าแต่จะได้ดึงขึ้นดึงขึ้นเลยโมเมนต์ตัวนี้ ปวดหัวมันคือส่งจันนี่พี่น้อง พูดนะ พูดนะมันนี่แข็งปังเลย มันมีหญ้าเนาะครับเนาะ หญ้าเคลือบก็แข็ง เอาพี่ดีกว่าพี่น้องมองจะได้รุ่นไป อืม อืม โอ้ เป็นเท่านี้เนาะเนาะแหงอยู่ไกล ไข่แม่นะ ไข่แม่หน้าหนาในงานเขาเลยครับเนี่ย เอาครับปัจจุบันเรียบร้อยแล้วรุ่นกันครับผมปัจจุบัน จะเป็นช่วงใด สิมันขึ้นหลังสองมั้งครับผม หืม อู้ผลพี่น้อง ปัดทั่ว ติดอย่างนอกแต่ล่างเนาะ พับอีกแล้ว หืม มาดูรุ่นทำพี่น้องโอ้หลังนี้ หลังนี้เป็นไดพี่น้อง เป็นไดครับผม บุ้ยพี่น้องคุณ เป็นพันละวันเลยครับผม พูดนะ โอ้โอ้ ของยังวะ โอ้ขาดขาด ขาดเบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวสกัดก่อนครับผม โอ้ข้าน้ำแข็งตัวนี้ มันขึ้นบ่ได้พี่น้อง ดึงได้บ่ได้ดึงขึ้นบ่ได้ ดึงบ่ได้โอ้ย โอ้ พูดนะโอ้ย พุ่นตัวนึงพุ่นหลุดออกไปแล้ว เดี๋ยวมันลงไปน้ำก่อนครับผม เดี๋ยวตัวนี้ลงไปในน้ำก่อนครับ ไป ไป ไม่ได้เป็นแนวเอา ไปลุ้นทั้งเทิงครับผมบัดนี้ป๊อดหลังนี้ไหม เฮ้ยพี่พี่น้อง หลังเดียวนี่เลี้ยกินเลยครับผมพุ่นนะ มันเขาจังได้กระดอกกระเดียแท้ คุณครับโอ้ยหลังเดียว เลี้ยกินเลยครับผม โศกหมานอยู่หลังนี่ ปาดแสดงว่ามาอักอยู่มุมนี้ครับผมเนี่ยก็สิเรื่องไปเรื่องมาเนาะครับเนาะ หาอยู่หากินไป ตัวกำลังเป็นขากับเป็นขา โอ้ โอ้ ของยังเนาะสิเนาะ ดูพี่น้องคุณโอ้ยตะวันซ่อนหลายพี่น้อง คุณครับ โอ้ โอ้ ขันมีกับคู่แค่นี้ครับเนาะ กับคู่ทั้งสีพวกนะ ไป โอ้ย ตัวงามพี่น้องเอ้ย ตัวงามมันมัน คุณ โอ้ ร่มได้ร่มดีเนาะครับผม ขี้มูกน้อยไหลแล้วพี่น้องเย็นแล้ว คือสิได้ปิดทำการแล้วบัดนี้เนี่ยกันส่งเนี่ย ไปครับหลังต่อไป ก็จะได้ทุบน้ำแข็งเจาะน้ำแข็งให้เขาแล้วครับเนี่ย ใครอยู่บ่หนา ทำไม่หนานี่งานเขา โอ้ โอ้หลังนี้คือกัน โอ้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  หลังที่ เท่าใดหลังซี่บ่เนี่ย หนาบ่ครับท่านนี่ เออใครอยู่ โอ้คืออยู่คืออยู่ มาทั้งผลขึ้นหนาเถอะวะ เออ ครับรุ่นหลังซีน้ำกันครับผมบัดที่นี่ น้ำแข็งบ่หนาปานใดมุมนี่ บ่ค่อยถือลมบ่เหรอ สิมีตัวบ่ครับ เป็นได้ครับหลังนี่สิโศกสิมานบ่ ดิดต้อมรวด หืม ตัวบ่ครับ คือบดินบ่นาววะ โอ้มี มีครับทางนี้มี โอเค ปลาครับปลาหมานหลังนี้หมานปลาครับผมพูดนะ คุณครับโอ้หมานปลาหวกสามตัวสี่ตัวเนี่ยครับ กับปลาขาว ปลาอย่างบัว ปลาในกับว่าแม่นหรอกครับนี่ กับปลาก้าน้อย พ่อได้หมกครับ พี่น้อง พ่อได้หมกเติมกันครับผม เที่ยากเสียเดียวครับปากกานี่ก็ได้ฮะ จกออกก่อนพี่น้อง ติดแผงมัน ปากกาหน่อย นี่ครับนี่ คันได้มีใบตองนี่มก ใหม่ๆจักหน่อยนี่โอ้สุดยอดเลยครับหอมห่วย ไป ไปครับหลังต่อไปครับผม หาอยู่หากินไปเนาะครับเนาะ บ่หาก็บ่ได้กิน คันซื้อก็บ่มีขายครับผมเนี่ย ผู้อยากก็อยากเถอะเด้ครับเนี่ยผู้ผู้เพิ่นอยาก ผู้ลางคนก็บ่กินฮวก ผู้บ่กินก็จะว่าให้กันเด้อครับ <laughs> ผู้ลางคนเพิ่นก็มัก ต่างคนต่างมักเนาะครับเนาะ ผู้ใดคงโฟมมาถิ่มไว้นี่เนาะลมบ่พัดมานี่ รุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องเอ้ยโอ้มันคือสั้นแต่เนาะ อึ๊บ หนาวะ เออโอเคพี่น้องโอเค เป็นข้องอุดหลุดนี่มีแต่ห้อยนกเป็ดนะครับนี่อืม ว่านก็เต็ม มื้อนี้ก็ไปแล้วล่ะครับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนกเป็ดเป็นหมู่เป็นหมู่เลย มื้อนี้ก็สิเป็นวุ่นซื่อๆล่ะครับนี่ โอ้ เป็นไดครับเป็นได มีบ่ครับผม มีบ่ครับโอ้ย เป็นไดครับ หืม ป๊อดแล้วนี่ก็คือกันครับพี่น้องพูดนะ เดี๋ยวไปลุ้นเทิงครับผมพูดนะ นี่ หลังนี้ก็พอได้อยู่ครับนี่ งามๆตัวบ่ใหญ่เป็นไดครับหวกฝูงนี่ นี่ครับหวกฝูงนี่ ฝูงน้อยครับฝูงน้อย สิแม่นหุ่นไหมล่ะครับนี่ยังบ่เหลียงเลย ยังบ่ออกสีทองเลย ก็ออกเดียเนาะหวกนี่เนาะมันออกเบิดปีบ่เนาะเนาะ <laughs> บัดรุ่นใหญ่ก็ใหญ่ บัดรุ่นน้อยๆนี่รุ่นน้อยนี่รุ่นกลาง ขันน้อยอีหลีก็สีดำๆพุ่นล่ะครับออกดำๆกำๆ คนคนก็ว่าเป็นหวกขี้ขาพุ่นล่ะครับมันแห่งบ่แม่น ขันใหญ่ขึ้นมาก็ออกสีเหลืองแก่ตัวมาก็ออกสีทองเนี่ย เป็นขา นี่ครับ ตัวบ่แก่ปานใดดอกครับมันอ่อนพุ่นน่ะ โอ้ยไป ไปพุ่นน่ะ ครับพี่น้อง ตัวนี้กำลังเปลี่ยนขาเลยครับตัวนี้ โอเคอยู่ครับรอบนี้ ตึมก็สุดเทียเลย แสดงว่าหอกมาแหย่มาอยู่ฝั่งนี้แหละครับเนี่ย เพราะว่าฝั่งหางนี่มีแต่ปลาหอกนี่บ่มีเลย อากาศก็เริ่มอุ่นแล้วครับพี่น้องเนี่ย สิบองศามื้อนี้สูงสุด ขันเศร้าลมแน่ก็ร้อนขันลมมานั่นก็เย็น มาครับ รุ่นหลังสุดท้ายเหมือนกันครับผมสีโศกสีมันบ่หลังสุดท้ายนี่ เอ้า บ่ว่ามันพับ มีตัวบ่ครับทางนี้ เป็นเปลี่ยนมันสิมีตัวบ่ เป็นไง เป็นไงครับผม โอ้มีอยู่ครับปลาปลาปลา นี่ครับ <laughs> ในหวกสองตัว พอได้เติมกันนะครับผม สรุปผลงานครับผม คุณครับพี่น้อง ตัวงามเลย คุณ เหลือกินอีกแล้วครับเนี่ยเมื่อเนี่ย ครับ นี่ก็ถือว่าโศกประมาณอยู่ครับเช้าเนี่ย ผู้บ่กินหัวกะจะวายกันเด้อครับเด้อ ต่างคนต่างมักเนาะครับเนาะผู้ลางคนก็กินผู้ลางคนก็บ่กินไป เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆเงินทองทุกผู้ทุกคน สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ